นี่กินเข้าไปเฮ้ยไฮยีน่าเพิ่มความโหดโอ้ยกลายเป็นหมาปีศาจนี่แมวกินเนื้อต่อสู้กับเจ้าหมาสามหัวกดแท็บแท็บพ่นพ่นอย่า โอ้โหยเอาละครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Doggy Run วิ่งเปลี่ยนร่างเจ้าหมาน้อยนั่นเองนะครับแม่สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมแนววิ่งวิ่งกันอีกแล้วนะแต่สำหรับในครั้งนี้เราจะมาทำการเปลี่ยนร่างจากเจ้าหมาน้อยตัวนี้ให้กลายเป็นหมาปีศาจขนาดใหญ่นอกจากน้องหมาก็รู้สึกจะมีน้องแมวเหมียวกันด้วยอยากจะเห็นแมวในร่างปีศาจจริงๆก่อนที่จะเริ่มเล่นอย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาตี๋ในการเปลี่ยนร่างน้องหมาน้องแมวในวันนี้ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยเถอะจะเปลี่ยนร่างเป็นยังไงเอ่ยไปแล้วเพื่อนโอ้โหยมากินเนื้อกันก่อนอุ้ยกลายเป็นหมายอดนักสู้เฮ้ยเป็นหมาป่าเฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ยแม่แมวปีศาจอย่ากัดเข้าไป กดแท็บแท็บอืมขยี้มันโอ้โหโดนพ่นน้ำกรดใส่หน้ามากัดอุ้ยปลิว คูณสิบสามอือได้เงินมาสี่ร้อยห้าสิบเก็บไว้ก่อนนะเพื่อนเฮ้ยเหมือนจะมีหืมหมาตัวใหม่ให้ปลดล็อกกันด้วยนะโอ้โห สำหรับคราวนี้เราจะขอเปลี่ยนเป็นหมาสายแบ๊วกันบ้างไปเพื่อนโอ้ มาปั๊บปั๊บปั๊บกินเนื้อไปก่อนอุ้ยกินขี้เฮ้ยอุ้ยกลายเป็นอะไรวะเนี่ยอ๋อสงสัยคราวนี้เราต้องกินขี้เฮ้ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อนไปไม่ได้โอ้โหลูกกรงใหญ่เกินแม่แสดงว่าคราวนี้เราต้องเก็บก้อนอุนจิอือกลายเป็นหมานักสู้อุ้ยด็อกกี้ธรรมดามาโอ้ยตัวจิ๋วรอดไปได้ไหมเอ่ยโอ้โหไปได้เฮ้ยเฮ้ยหัวติดอือแสดงว่ายังมีตัวที่เล็กกว่าเจ้าตัวนี้อีกนะใกล้จะปลดล็อกหมาตัวใหม่กันแล้วดูจากลวดลายน่าจะเป็นไฮยีน่าไหนขอดูที่ร้านค้าหน่อยสิโอ้โห มีหมาแบบว่าหลากหลายสายพันธุ์นี่น้องแมวเหมียวเดี๋ยวได้เล่นอย่างแน่นอนไปคราวนี้เป็นตัวจิ๋วมาเก็บก้อนอุนจิอือแล้วก็มาทางนี้สายแบว เล่นครับผมแม่แล้วก็เก็บขี้ต่อปั๊บปั๊บเฮ้ยยังไงโอ้ยตัวเล็กแบบสุดๆไปเลยเพื่อนมาประมาณกี่ขั้นเอ่ยเฮ้ย ได้ประมาณเท่านี้เก็บเงินเพิ่มก่อนละกันปราบมีประมาณพันสี่เฮ้ยปลดล็อกหมาตัวใหม่ มาแล้วจ้าไฮยีน่าโอ้โห มาตัวนี้บอกเลยว่าสามารถกินแม้กระทั่งกระดูกได้ด้วยเฮ้ยกลับมาเป็นหมาป่าเฮ้ยแม่เราจะต้องเน้นตัวเล็กเพราะว่าจะต้องลอดรูน่าจะแบบว่าประมาณคูณสิบสองเหมือนเดิมเพื่อไอ้สิบสามสี่เก็บเงิน คราวนี้โอ้โหหมาปีศาจรู้สึกว่าสามารถเปลี่ยนพวกไอเทมในการกินได้ด้วยนะเลเวลห้าจะปลดล็อกอันใหม่อ๋อด่านนี้ไปมาคราวนี้เป็นสายโหดโอ้โหเปลี่ยนร่างครับผมจึ๊บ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 นี่โอ้ fighter เอ้ยโดนจับไป โอ้โห มีแบบนี้ด้วยนะแม่ให้ตายเถอะเราจะต้องระมัดระวังพวกมนุษย์ให้ดีเพราะตอนนี้เรายังไม่แข็งแกร่งอ่าเอาสายโหดโอ้โหเป็นหมาป่าแล้วเพื่อนนี่กินเข้าไปเฮ้ยไฮยีน่าโอ้โหจะต้องต่อสู้มาเพื่อนโอ้โหเจ้าแมวโดนกัดซะเถอะอย่าพลังกัดถึงกระดูกครับผมโอ้ยมาดิอืมกัดเข้าไปรัวๆเฮ้ยโอ้โหปลิว นี่โอ้ยหมาสามหัวเซเบลัสที่เราเคยเห็นเอาละด่านนี้รับรองเลยว่าปลดล็อกอย่างแน่นอนนี่กลับมาเป็นสายแบวโอ้อย่ากินเนื้อเพื่อนแล้วก็เล่นจานล่อนเอาละระวังโอ้โหมีคนจะจับตัวผมอุ้ยคราวนี้ขี้เยอะโอ้ยใจเย็นจะอ้าวตกน้ำแม่คราวนี้เราต้องสมาธิดีนิดหนึ่งระวังเพื่อนโอเค อืมก็ยังตัวใหญ่อยู่ไปเพื่อนโอ้ยเล็กกว่านี้ไม่ได้หรอสามร้อยกว่าเราก็คูณห้าเลยแล้วกันนะคราวนี้โอ้โห พันเก้าร้อยนี่ปลดล็อกหมาปีศาจอุ้ย มาละเพื่อนเดมอนไปโอ้โหจากหมาปีศาจเราต้องกลับมาเป็นตัวบ้องแบ้วอย่างนั้นเหรอเฮ้ยไฮยีน่าให้ตายเถอะโอ้ยใจเย็นอย่ากินเนื้อนี่กินอุนจิเฮ้ยชนตรงนี้เอาละกลายร่างเป็นหมาป่ามาแล้วก็ต้องไปอีกหืมต้องลอดกรงเฮ้ยเปลี่ยนร่างสิเพื่อนโอ้โหเกือบไม่ถึงเอาละโอ้ยคราวนี้เหมือนเดิมนี่เงินบานนะผมโอ้ยนี่มันตัวอะไรเอ่ยน้องหมาพันเล็กหรือเปล่านะอุ้ยคราวนี้ถ้าเราได้ตัวนี้มารับรองเลยว่าตัวจิ๋วแน่นอนเราจะเอาแบบว่าแรนดอมไปเพื่อนเฮ้ยจะได้ตัวอะไรเอ่ยโอ้โห เจ้าหมาลายใหม่ไป โอ้โหคราวนี้ต้องกลับมาเป็นสายโหดมาปั๊บปั๊บโอ้โหสายต่อสู้ระวังคนจับอือครั้งนี้เราจะสามารถเป็นเจ้าปีศาจกันได้หรือไม่ยิ่งกินเนื้อยิ่งวิวัฒนาการไปเอ้าโอ้โหกดผิดเอ้ยไปเล่นอะไรก็ไม่รู้ <laughs> แทนที่จะมาสายโหดอืมไฮยีน่าก็ไฮยีน่ากัดเข้าไปอย่าเอาโหยกดรัวๆสุดยอดมาคราวนี้เราจะเล่นแบบว่าจริงจังกันหน่อยนะมาคิวครับผมโอ้โหมีการกัดใครตายวะเนี่ย โอ้โหแล้วก็กินไก่งวงเพิ่มความโหดโอ้ยกลายเป็นหมาปีศาจใช้ได้โอ้โหขี้ตรงนี้เต็มไปหมดเอ้ยหลบเลี่ยงได้แม่เดินขอบขอบเอาละปีศาจปะทะกันโอ้โหกัดเข้าไปอุ้ยพ่นไฟว้าวโอ้ยหมาปีศาจที่โหดที่สุดโอ้ยมาสุดขอบกันเลยเพื่อนพันสองร้อยเอาละหืมเงินบานแล้วก็ปลดล็อกตัวใหม่เฮ้ยลูกหมาน้อย <laughs> ไปโอ้ยดุกดิกดุกดิกมาเส้นทางสายโหดอืมดูสิวิวัฒนาการกลายเป็นโอ้ยด็อกกี้นี่มีหน้าล่ะทำไมถึงแบบว่าไปเป็นตัวเล็กสุดไม่ได้เพราะยังไม่ปลดล็อกนี่เองอืมตอนนี้ก็ใช้ได้อุ้ย demon ปั๊บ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 แม่มีร่างโหดกว่านี้หรือเปล่าไม่น่าจะมีนะเพื่อนเอาละอืมกดแท็บแท็บพ่นพ่นอย่าโอ้โหยแม่คราวนี้พลังเบาเหลือเกินอุ้ยนี่มันเสือไม่ใช่เหรอเริ่มจะเข้าสู่วิถีของแมวเหมียวอีกไม่กี่ด่านสังเกตดูด้านบนสิระหว่างนี้เดี๋ยวเราก็จะมาปลดล็อกตัวใหม่ละกันเฮ้ยดูสิจะได้เป็นโอ้โหยคราวนี้ตัวอะไรวะเนี่ยดาเมเชียนอย่างนั้นล่ะไปอ่าเป็นหืมสายแบบว่าสายโหดเจ้าหมาตัวเล็กอย่าด็อกกี้คราวนี้โอ้โหใจเย็นหลบเลี่ยงมานี่ปั๊บปั๊บปั๊บอ้าวอุ้ย fighter แม่อุ้ยโอ้ยลืมไปเอ้ากลับมาเป็นเจ้านี่เปลี่ยนลายด้วย <laughs> โอ้โหสายต่อสู้ว้าวโดนจับเอือเราก็ skip level ไปเลยโอ้โหเส้นทางคราวนี้แปลกๆเหมือนกันนะเดี๋ยวขอสุ่มตัวใหม่หน่อยสิโอ้โห มีสองลายเลยนะคราวนี้ไปเพื่อนเดินทางสู่สายโหดกินเนื้ออีกแล้วว้า ดูสิเปลี่ยนร่างครับผมโอ้โหแม่เป็นการสุ่มลายนี่เองเอ้าเจ็บนิดหน่อยโอ้ยมึนโอ้ยตัวไม่ใหญ่แม่ชนไม่ได้แม่เราต้องเล่นแบบว่ารอบคอบนิดหนึ่งนะอืมเป็นน้องหมาชนต้นไผ่ก็มีการมึนเหมือนกันอ่าปีศาจมาละจ้าโอ้ยไปขอแบบว่ากัดให้โหดที่สุดอย่าพลังทั้งกัดทั้งพ่นนี่ผมปืดโอ้ยตายซะเถอะเออรุนแรงที่สุดจากนั้นก็คูณเงินไปเลยนะมาละจ้าปลดล็อกเจ้าเสือโคร่งนี่เส้นทางการเป็นแมวเหมียวเฮ้ยจากเจ้าเสือตัวใหญ่อ่าต้องกินขี้โอ้โหเสือโคร่งกินขี้เฮ้ยจะกลายร่างเป็นอะไรเอ่ยเล่นของเล่นโอ้โหยเริ่มกลายเป็นเสือชีต้ากินอาหารแมวครับผมโอ้ยกลายเป็นแมวป่าเฮ้ยเอาละจากนั้นก็อุ้ยของเล่นด้านหน้าอีกมานี่โอ้โหยแมวบ้านเฮ้ยใจเย็นใจเย็น เกือบตกมาโอ้โหยนี่ก็เป็นแมวแบบว่าตัวเล็กจิ๋วไป ไซส์ธรรมดา ว้าโอ้โห นี่มันลวดลายแบบใหม่เราจะต้องมาปลดล็อกตรงนี้กันบ้างนะโอ้โหสุ่มอะไรได้เอ่ยชีต้าสีขาวกลับมาเป็นแบบว่าเจ้าโอ้ยน้องหมาสายแบ๊วโอ้โหเล็กจิ๋วที่สุดเฮ้ยคราวนี้บอกเลยว่าเราน่าจะรอด ผ่านไปได้แบบว่าชิวๆสบายๆนี่ดูสิจะรอดไปได้ขนาดไหนเอ่ยเฮ้ยผ่านพ้นโอ้โห ปลดล็อกแมวตัวใหม่แล้วจ้า โอ้โหเส้นทางสู่แมวปีศาจเดี๋ยวดูหน่อยสิแมวปีศาจ ยังไม่ปลดล็อกเลยนี่ไป ดูก่อนละกันว่าจะได้ขนาดไหนเอ่ยนี่แมวกินเนื้อเฮ้ยเสริมสร้างความโหดโอ้โหเริ่มจะเป็นแมวที่ดุร้ายมากขึ้นกินแต่เนื้อแล้วก็นี่มีการวางกับดักอุ้ยติดกับดักทำให้แบบว่าไม่เชื่อใจเฮ้ยมาโดนมนุษย์ทำลายกลายเป็นแมวป่าไปแล้วเพื่อนจากนั้นก็อุ้ยมีการขี้อะไรเอ่ย <laughs> นั่นแหละกินรัวๆปั๊บปั๊บปั๊บเฮ้ยไทเกอร์อยากจะเป็นปีศาจยังไม่ได้ต่อสู้กับเจ้าหมาสามหัวมากัดเข้าไปหุ้ยพ่นสีเขียวเฮ้ยแม่เสือโคร่งบ้านไหนวะเนี่ยยังโหดอืมพ่นใส่หน้าจะตายแล้วเพื่อน แม่เงินบานกันเลยนะโอ้โหกำลังจะปลดล็อกแมวปีศาจโอ้โหตอนนี้เรากลายเป็นเสือชีต้าที่ลวดลายแบบใหม่อืมหรือว่าจะเรียกว่าเสือขาวก็น่าจะได้นะเสือดาวขาวโอ้ยเอ้าตกน้ำเดี๋ยวเราก็มาปลดล็อกตัวสุ่มกันหน่อยเพื่อนปั๊บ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 เฮ้ยออกมาเป็นเฮ้ยตัวนี้แม่ได้แต่พวกเสือชีต้าลายใหม่ทั้งนั้นเลยนะเฮ้ยเป็นแมวจิ๋ว <laughs> ไปน้องเหมียวผ่านไปได้สิบเจ็ดเอาละปลดล็อกแมวปีศาจหืมอุ้ยหืมอย่างโหด Devil Cat โอ้ยแม่ดูลำตัวสิเพื่อนสมกับเป็นแมวปีศาจเฮ้ยรูปร่างน่ากลัวที่สุดแต่สำหรับด่านนี้รู้สึกว่าเราจะต้องทำให้เจ้าพวกนี้กลับไปบ้องแบวเฮ้ยเราจะสามารถผ่านไปได้หรือไม่เฮ้ยแมวตัวนี้เอ้าโอ้โหแมวป่าตัวใหญ่เล็กน้อยเอาละเพื่อนคราวนี้เส้นทางสู่แมวปีศาจมาเราต้องกินเนื้อจึ๊บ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 นี่เอ้าเฮ้ยอะไรวะเนี่ยกลายเป็นแบบนี้เลยอืมผิดพลาดไปหน่อยยอมโดนจับแล้วกันอ้าวน้องเหมียวมาเออไทเกอร์จากนั้นก็ถูกล่ามโอ้ยโอ้โหยังโหดแมวปีศาจมาแล้วเราจะต้องใช้แมวปีศาจตัวนี้จัดการกับศัตรูของเรามาเพื่อนอุ้ยแมวปีศาจปะทะกับเจ้าหมาสามหัวเออพ่นพิษ มาพ่นรัวๆพ่นแรงๆไปเพื่อนโอ้โห โหดร้ายจริงๆ โอเคนะครับผมก็ถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างสนุกสนานพอสมควรเลยนะ แม่เรายังไม่ได้เฮ้ยปลดล็อกอาหารแบบใหม่กันเลยนี่ แล้วก็ยังมีแมวปีศาจอีกหลายร่างกันเลย โอ้โหอย่างโหด นี่ปีศาจสามหัวด้วย ก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลย ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับผม ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับ กดติดตาม กดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับพี่ตีในการแนะนำเกมสนุกๆในคราวหน้านะครับผม ในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอใหม่ในคลิปหน้า ไปละบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ